ปาฏิหาริย์ที่เราคาดหวังไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติเสมอไป มันเกิดจากการสะสมความพยายามเล็กๆ ทุกวัน เรื่องเล่าสั้นๆ ของคนธรรมดามักสอนเราว่า ความคงที่สำคัญกว่าความรวดเร็ว เริ่มจากการเล่าเรื่องจริง นี่คือเรื่องของหญิงวัย 30 ที่เริ่มต้นจากงานพาร์ทไทม์และเขียนบทความวันละหน้า เธอไม่โดดเด่นในทีแรก แต่เธอมีนิสัยไม่ยอมเลิก ในปีที่ 2 บทความของเธอเริ่มมีคนแชร์ และมีลูกค้าติดต่อ เราเรียกกระบวนการนี้ว่า compound action การกระทำที่ทบต้นทบดอกแบบการเงิน แต่เป็นการลงทุนด้านทักษะและความน่าเชื่อถือ ในเชิงจิตวิทยา มีแนวคิดว่า micro habits หรือพฤติกรรมเล็กๆ ช่วยลดแรงเสียดทานของการเริ่มต้น และเมื่อความเสียดทานลดลง การลงมือจะเกิดขึ้นบ่อยขึ้นและต่อเนื่อง การเติมพลังด้วยการเฉลิมฉลองความสำเร็จเล็กๆ ยังช่วยให้ระบบรางวัลในสมอง เชื่อมโยงพฤติกรรมกับความสุข ส่งผลให้พฤติกรรมซ้ำกลายเป็นนิสัย ธรรมะอธิบายว่า การทำบ่อยๆ คือการฝึกปัญญา ทำไป ทำไป แล้วสติจะเติบโต ความอดทนจะเป็นเพื่อนสนิท และปาฏิหาริย์ที่เห็นคือผลของการสะสมความเพียร แผนปฏิบัติ 30 วัน เลือกงาน1ชิ้น แบ่งเป็นงานย่อยวันละ 10 ถึง 20 นาที ทำให้เสร็จทุกวัน บันทึกความคืบหน้า และให้รางวัลตัวเองเมื่อครบ 7 14 หรือ 30 วัน นั่นคือต้นทุนต่ำ แต่นำไปสู่ผลสูง